สวัสดีค่ะ
นี่เลยไง
สวัสดีค่ะ
โน้ผมไม่สวัสดีแน่
วันนี้เรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้นะคะพบกับพันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะจะมา บอกสิว่าวันนี้จะทำอะไร
จะมาทายขนมนะคะ
มองไม่เห็นอะไรสักทีเลย
เราจะมาทายขนมนะคะเราก็จะเป็นคนไทยนะคะให้เขากินว่ามันคืออะไรนะมีแต่ขนมง่ายๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่นะคะ แขกรับเชิญที่
ชิ้นแรกที่เราต้องกิน
บอกลักษณะได้ไหมอ่ะ
แขกรับ ได้สินี่นะคะ แขกรับเชิญชื่อบอลค่ะ
อ้าวขนม
เป็นไงล่ะ อ่า
อ่ะบายบาย
เริ่มจากอ่า ชอเลพิชอนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เริ่มจากอันนี้นะคะ มันหมดแล้ว ไม่ใช่ อะไรบอลอย่ามาขี้โกง
เอากิน
บอลไหนขี้โกงอีกแล้ว เอาอะไรกินไป ให้
กินไอติมดีกว่า
เออกินกินไป ต่อไปนะคะ
มันจะจีอ่ะ
ตรงไหนลิซ่า
เราจะเอาไว้ดูเราจะเอานี่นะ มันคือ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
นะคะก็
อันนี้อะไร
จะดีมากนะ
อันนี้อะไร
ให้เขาทายนะคะ
อันนี้อะไร
ไม่รู้เว้ย
อย่ากวนบอล อย่าเพิ่ง
แกะให้หน่อย แกะให้หน่อย แกะให้หน่อย
แกะไม่ได้อะ ทางแกะอยู่ไหนอะโอ้อะไรอะฮะ
โอ้
นี่นะคะ
ตายแล้ว ยังไม่เห็นตายเลย
มันจะสีอ่ะ
คือ มินะคะ
ตรงไหนวะ
อุ้ยหยุดพูดแต่เขาไม่ได้ฟังหรอก อ่ะ ให้เฮ้ย เห็นไหม ไม่เห็นนะ
หลับตาดู อะไรวะ อ๋อ
แล้ว
ชิมก่อน
ไอศครีม
นะคะ ต่อไป
ชิมสิ
อ่าเอาปากห้ามจับนะคะ
อะไรอะ
เคี้ยวค่ะ
เคี้ยวไม่ได้ไม่มีเลย
อ้าวมันเป็นอะไรที่ละลายได้นะ
แล้ว
ค่ะเออเดี๋ยวเราให้กินนะ
คุณต้องลองกินดูก่อน
เดี๋ยวบอลยัด
นะคะอ้าปาก อ้าปากดีๆสิคะ ไม่มีใครแกล้งหรอกอ้าวกินนะคะ รู้สึกยังไง
อะไรวะ รสชาติมันเหมือน
นั่งดีๆบอลนั่งดี
อ๋อรู้แล้วฮานามิปะ
ใช่เหรอคุณผู้ชมใช่ไหม
ใช่เลย
อ่ะ ให้ชิมอีกอันนึง
อ่ะชิม
อ่ะชิม
อะไรวะ ไอ้อ้อยแม่งยัดเหรอ เอามาแกใช่ไหม เออมันเอาของ
มันจะได้รสชาติไหมคะเราจะเล่นแบบยากๆนะ ใช่ไหมอ่ะ ดูรสชาติมันออกช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะใช่ไหม
ไม่จริงเมื่อกี้ก็ต้องฟันขูดเลยเนี่ย
เอ้าไม่ออกช็อกโกแลตนะคะ
ฮานามิ
เออจริงเหรอ
เขากลืนช็อกโกแลตลงไปแล้ว
อ่ะเราเฉลยนะคะ
ฮานามิเอาไอติม
ฮานามิค่ะหกกล่องได้หนึ่งคะแนน
และอีกอัน
ฮานามิไอติม แบบว่านะคะ
ดึกดึก
นี่
เพิ่งหัวข้ามเองจะดึกดึกอะไร
เนี่ยนะคะ อู้อร่อยค่ะ
เออเมื่อไหร่จะให้กินเนี่ย
เดี๋ยวค่ะ เรากำลังจะแกล้งคุณนะคะ
กิน
มันคืออะไรคะ
ฮามิกับอะไรกลมๆอ่ะ
อ๋อ
ชื่ออะไรเอ่ย เราเอาแต่กลมๆนะ กลมๆมันถูกแล้วใช่ไหม
อืม
เนี่ย
อืม
อะไรอ่ะ
ไอติม
นี่นะคะอะไรเอ่ย เออไอติม
ไอติมมาอีกแล้วไอติมมันเป็นอะไรอยู่
อืมอะไรกลมๆอ่ะ
ทิวอะไร
ทิวลี่อ่ะ
ใช่เหรอ
ทิวลี่บอลเหรอ
เออไม่ใช่กี่รอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งใช่ไหม
แป๊บนะคะ
อืม
กินค่ะ เรากินอะไรเยอะมากเลยครับ
ชอบมาแหละ
อ่า รู้ว่ามีฮามิอ่ะ ทิวลี่บอลเหรอ
แล้วก็
เนี่ย
แล้วก็อะไรคะ
มีแค่สองอย่าง
แล้วก็ไอติมนี้ตกคืนแล้ว
ท้องเสียงไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
มาสองป่ะ
สะอาด ที่ผมเต็มเลย
ดูตามมาแล้วเนี่ย
ไม่นะคะ ไม่จริงค่ะ ต่อไปถูกนะคะ ได้สองคะแนนค่ะ ต่อไป นี่นะคะ
โอ้ยจะกระจีฮะ
อืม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 
อย่าขี้โกง
คราวนี้ไอติมผมมันจะหมดอยู่แล้ว
ขอกิน
อ๋อแนะนำ
เดี๋ยวพี่พันขี้แตก
เออใช่เดี๋ยวที่แตกตายแล้วอย่าแกล้ง เดี๋ยวก็จีอะออกเลย
เดี๋ยวค่ะ มันสามารถกินได้ โรคจิต นี่นะคะ ค่ะ
ไก่ทำเดี๋ยวไปด้วยไอติมเมื่อกี้
อืมมันมีไอติมด้วย เอาไอมันมีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
อ่า
ข้างนอกก็ อะไรโลโลอะ
ปาก
roller coaster เหรอ
ใช่เหรอ
วงกลมด้วยมินิมั้ง
ถูกนะคะ ก็สามไปแล้ว
ได้ข่าว
ได้ข่าวว่า
ได้ข่าวว่าอันนั้น
น้าปลานะคะ
<laughs>
อาปาก
ผมกินเอง
อย่าอาปากเพื่อจะป้อนให้หมด อย่าบนบอล ลูกปาก
อ่ะไปทำอีกชิ้นหนึ่ง
อะไรวะ อันอย่างต่อไปอ่ะมีปะ
มีค่ะ
อันนั้นก็ตกพื้น
แบบนี้นะเอาอีกแก้วน้ำให้หน่อย
มันโดนปากเรามันก็ตกพื้น
อีกแก้วน้ำให้หน่อย
หยิบน้ำให้หน่อย
เผ็ดหน้าหรู
เอาน้ำมาดิ
เอาน้ำสิพ่อ
ระวังนะมันระวังโอ้ย
เฮ้ยเตะใส่หน้า
มีน้ำอยู่
เลอะใส่หมดแล้ว
ทำไมเนี่ย เปิดตาก่อนได้ไหมเนี่ยเขาติดไหมโอ้ตายตายตายโอ้ตามัว
โอ้ตายตายตายผมยังไม่กินน้ำเลย
หมดแล้วนะคะ ก็ผ่านไปแล้ว อันนี้เราซื้อมากินนะคะ
อืม
อ่าที่เหลือ
นี่ครับ
จัดการค่ะจาก
นี่ครับนี่ครับยังเหลืออีกอันหนึ่งครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เราเก็บไปกินนะ
อ่ะใครก็ได้เฮ้ ไม่มือมือ
อ้าวไม่มีมือถือเหรอ แล้วที่เธอเล่นนะ ถ้าชอบคลิปนี้ไม่ชอบคลิปนี้ก็
ก็
กดไลค์เออ
จะมีคำนี้ไว้ด้วย
<laughs> บ๊ายบาย